สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูพระนะครับผมเป็น เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเหรียญนำฤกษ์จัดสร้างมาแค่500ลังนะครับตรงนี้ผมก็ไม่ได้รู้รายละเอียดมากนักนะครับเพราะผมก็ไม่ใช่เซียนพระนะครับแค่ชอบสะสมนะครับผมก็ได้มาทั้งหมด4รุ่นนะครับเพื่อนๆนะครับใครรู้นะครับว่าเหรียญแบบนี้นะครับมีอนาคตหรือเปล่านะครับหรือมีราคาหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับผมเป็นแค่คนที่ชอบสะสมเนาะผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับผม เหรียญที่ผมได้มานะครับผมก็จะมีทั้งหมด4เหรียญนะครับ เป็นเหรียญเลื่อน สมณศักดิ์นะครับผม ตรงนี้จะเป็นเนื้อนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับหน้ากากเงินนะครับผมตัวนี้เป็นเนื้อทองเหลืองหน้ากากเงินนะครับ นี่นะครับตัวนี้ เลข code number นะครับผม2371นะครับรายการที่14ตัวนี้จะเป็นบล็อกทองคำนะครับถามว่า ดูตรงไหนเป็นบล็อกทองคำนะครับ ตรงห่วงข้างบนนะครับจะมีห่วงกลมๆเห็นไหมครับ ตรงห่วง กลมๆตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นบล็อกทองคำนะครับ เหรียญสวยมากนะครับผมเหรียญสวยมากอันนี้ก็ไม่ใช่ทีเด็ดนะครับผมก็ต้องถือว่าโชคดีที่ได้เหรียญ มาไว้เก็บบูชานะครับผม ตัวนี้จะเป็นเหรียญนำฤกษ์นะครับผมเหรียญต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นเนื้อแบบเป็นเนื้อล่างๆหน่อยนะครับผมตัวนี้เป็นเนื้อรายการที่19นะครับตัวนี้จะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับผมอัปปาก้าหน้ากากนวะนะครับลงยาเขียวนะครับผม ลงยาเขียว แดงน้ำเงินนะครับ ดูองค์หลวงพ่อนะครับ ตรงนี้นะครับก็ ดูตรง code number นะครับตัวนี้โค้ดหมายเลข41นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นบล็อก เหมือนบล็อกทองคำเหมือนกันนะครับดูตรงกลมๆตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะตอกน้ำเลิกนะครับผมเหรียญสวยมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะออกจากซองให้ดูนะครับเดี๋ยวแกะให้หมดทุกเหรียญก่อนแล้วกันค่อยดูนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อนะครับผมเป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับรายการที่12นะครับผม1ลังนะครับจะมีแค่2เหรียญนะครับตัวนี้ นะครับเลข code number นะครับ626นะครับผม ใครรู้นะครับว่าราคาเท่าไหร่ซื้อขายกันเท่าไหร่ก็สามารถ แจ้งได้นะครับผมเพราะผมก็ชอบเก็บนะครับแต่ผมก็ไม่ได้รู้ราคานะครับส่วนเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ผมว่าจะเอาไปเลี่ยมแล้วก็ เก็บไว้นะครับผม ตรงนี้ครับถามว่าเป็นเนื้ออะไรก็เป็นเนื้อ อัปปาก้านะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าเหมือนกันนะครับแล้วก็หน้ากากนวะนะครับ ส่วนตัวนี้ที่ผมชอบก็คือเลข code number นะครับจะเป็นเลข1เห็นไหมครับ1ตัวเดียวไม่รู้ว่า เลขหนึ่งตัวเดียวแต่ผมไม่แน่ใจว่า เขาจะเก็บกันยังไงนะครับ หรือว่าพอมีราคาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ผมเห็นมันเป็นเลขหนึ่ง นะครับเลขหนึ่งเลขเดียวนะครับ ผมก็เลยเอาไปเลี่ยมคิดว่าจะเอาไว้ แขวนนะครับ ผม นี่นะครับ องค์จริงนะครับ ต้องบอกว่าสวยมากนะครับ เลข code number เลขหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นบล็อกรู้สึกว่าเป็นบล็อกธรรมดานะครับ ตัวนี้นะ ไม่ น่าจะไม่ใช่บล็อกทองคำเป็นบล็อกธรรมดาครับ ตอกนำฤกษ์นะครับ เห็นไหมครับ ข้างหลังเป็น ข้างหลังก็จะมีเขียนนะครับ จารไว้นะครับ ผมเป็นพัดยศนะครับ ตรงนี้จะเป็นพัดยศ ผมก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดนะ แต่ผมชอบนะครับ เพราะว่าองค์หลวงพ่อในสวยนะครับ อยู่นะครับ อันนี้ก็เหรียญจริงต้องบอกว่าสวยนะครับ นี่เนื้อนวะนะครับ หน้ากากเงินนะฮะ หนึ่งลังก็จะมีอยู่2เหรียญนะครับ เลข code number นะครับ626นะครับ ตอกนำฤกษ์นะครับ ตัวนี้เป็นเหรียญนำฤกษ์นะครับ ชอบเก็บนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวพระให้ดูนะครับ เพราะว่าผมก็เก็บเฉยๆแต่ผมไม่รู้หรอกว่า จะมีราคาหรือไม่มีราคาครับ เพราะว่าเราชอบเหรียญเราชอบเราดูแล้วเราสวยผมก็เก็บนะครับผม